แล้วเป็นรอย
เอานะเอาโค้กสาดนะเอ้ยเอา
คิวเวนปะ
แล้วเป็นรอย
เป็น นี่ไง
งามเอ้ย เป็นรอยเหมือนกันเหรอมองไม่เห็นด้วย
ไหนไหน
ทำให้มันเป็น
โอ้โห
ไหนวะ
ทำให้มันเป็นแผลเป็นจะได้คิดถึงน้ำไปจนวันตาย
ได้งั้นเอามีดมา
นี่ เอามาดิ
กรีดหน้ามันเลย
ไม่เอาเอวมันเจ็บ ไหนคิวมาดูดิ
อยู่นี่ก็ยุงกัดอะไรนักหนาเนี่ย
คิวไหนมาดูหน่อย ข้างนึง
นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จ้ะ เกลียดท่าเกลียดท่า คืออะไรดูทำปาก
บอกเลยว่า มันคับซะเหลือเกินถอด
ก็ถอดสิ
ไป
อะไรตรงนี้นะ
คิวมาล้างหน้า
ไปล้างหน้าก่อนเนี้ย ไปล้างหน้าก่อนปะพี่แม็กไปล้างหน้าปะ
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียยุงกัดน่ากลัวมาก
เฮ้ยน้ำต่อ
เออยุงกัดเต็มไปหมดเลยเต็ม
พี่แม็กล้างหน้า
ดูกัดทุกที่เลย
อุ้ย
อะไรคือการที่หนุน เฮ้ย
อันนี้คือของใหม่เหรอ ฮะทำไมมีวะ แบบ เฮ้ยที่จริงก็สวยเลย ที่จริงก็สวยใช้ได้เนี่ย
หลับตาเฮีย แปะไว้ก่อนมันหนา
โอ๊ย
มันหนาเฮีย
โอ๊ยแสบตา
แปะไว้ยังไง
โอ๊ยแสบตาแสบตา
ก็แปะค้างไว้แล้วค่อยลากออก
แสบตาแล้ว
อะไร
โอ๊ยแสบตาแล้ว
ต้องแปะไว้ก่อนเหรอ
แสบตา
เออ
ไม่
แล้ว
มันจะได้ไม่ต้องถูแรงมันจะได้ไม่เจ็บไงเอาโป๊แปะไว้ก่อนแล้วค่อยลาก
มัน เออ
แสบตา
ก็ล้างหน้านี้มีโฟมล้างหน้าเลย
โฟมไม่ออกหรอก
ไม่ก็หมายถึงแสบตาเสร็จแล้วก็ล้างหน้าเลย
ได้ผู้หญิงมีอันเดียวนี่ของใครเนี่ย
สองอันสองอัน
นี่ของพี่เขาเหรอ
ของน้ำก็มี
แล้วไงต่อแปะแล้วไงต่อ
แปะแล้วค่อยลาก
ลากเลยเหรอ
เออแต่ค่อยๆลากนะ
มันแน่นเว้ยพูดเลย
ออกยังอ่ะ
ยังส่องกระจกเช็ดดิ จะให้ทำให้ทุกอย่างเลยมั้ง
เฮ้ยทำไมอ๋อคิวไม่ได้ทาแป้ง
มันอยู่กับ
โธ่
ทุบนะ อย่ามาดีด ดูนี่ปูดขึ้นมาเลยเอามือลูบสิ ใส่ไม่ดี
ลบคิว
โอ้ย
ลบคิว
เดี๋ยวอันนี้หน้าคนนะลูกไม่ใช่ถนน โอ้ย ถูซะ ลบคิ้วเลยลบคิ้ว
ก็อยากให้มันออกอ่ะโธ่เหี้ยขอโทษ
เดี๋ยวไม่บอกตาย
เฮ้ยใครละ
เช็ดหน้ากับขุดท่อ
ใครละ
อะไร
ขอคอนแทคเลยกัน
โวยวายฉันก็ทำของตัวเองอยู่คนเดียวต้องโวยวายทำไมคิว โอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้
เอาทำอะไรจะเอาอะไรคิว
คอนแทคเลนส์นั่นเอง
แล้วแกจะมองเห็นเหรอ
แสบตา
น้องสาว
ไม่ได้ว่าน้ำจะทำอย่างนี้ตกใจ
ว่าจะทำแหละแต่มันอยู่ในกล้อง
ทำเป็นชีวิตจริงอะ
แย่ไปแล้ว
แล้วไงต่อ
ยุงกัดหนูเยอะเกินไป
ก็ล้างปากล้างอะไรด้วยหมายถึงว่าเช็ดปาก
ล้างหน้าเหรอ
หมดแล้วนี่
เองก็มา
เช็ดปากด้วย
เหลือกล้องอยู่ไหนอะ
อะไร
อ๋ออันนี้
อันนี้มันเช็ดปากได้ใช่ไหม
ได้มันเป็นเช็ดปาก
นี่เปิดได้ปะเนี่ย
เฮีย
ไม่ห้องน้ำชายนี่มันมีอันนี้เปิดไม่ได้
ฮะ หลับหลับบอกให้นอนแล้ว ไม่
เฮ้ย มีอีกไหม
มีอีก
เห็นปะ
เห็น
บอกนอนได้แล้ว
โอเค
พี่อะนอนได้แล้ว
พี่นอนไม่ได้
หนูไม่นอนหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แต่หา
แม็กไม่ล้างหน้าใช่ไหม
พรุ่งนี้เราก็ต้องออกไปสู่โลกแห่งความจริงกันแล้วนะทุกคน ใครเรียก
นี่ไงพี่เขาบอกเห็นยังเห็นยัง
อ๋อพี่คนนี้
ฮะ
ดูส่อง
ไปนอนไม่นอน ตัวเอง
วิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องเราจะต้องยกนิ้วชี้ขึ้นมา
ตลอดเวลา
<laughs> ไม่มีแบบพี่ที่รู้จักคนนึงเวลาทาครีมเขาจะทาอย่างนี้
เคลียร์ล้างเร็วๆเดี๋ยวมันเข้าตา
เขาบอกว่า ระวังนิ้วชี้แทงหน้าเพื่อน เราทาครีม
จะบอ ถังขยะเดี๋ยวเนี่ยของผู้หญิงถังขยะเนี่ย
คือยังเฮกันอยู่เลยคืออะไรอ่ะ
ดีใจ